อ่ะสวัสดีนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์บอลกันประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เนี่ยอยู่กับเจ๊เบิ้ม⚽Merseyside เนาะวันนี้เนี่ยเจ๊เบิ้มยกมาเนี่ยเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะก็จะเป็นทางด้านนอร์เวย์เจอกับอิตาลีเนาะมาซิโดเนียเนี่ยเจอกับทางด้านเบลเยียมนะเอสโตเนียเนี่ยเจอกับทางด้านอิสราเอลวันนี้ยกมาให้สามคู่เลยเตะกันเวลาตอนตีหนึ่งสี่สิบห้ากันทั้งสามคู่เดี๋ยววันนี้เราไปดูคู่แรกกันก่อนละกันนะอ่ะ วันนี้เนี่ยคู่แรกเนี่ยทางด้านนอร์เวย์เนี่ยเปิดบ้านเจอกับทางด้านอิตาลีเนาะเรทราคาเนี่ยอิตาลีเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้ในเรทราคาเสมอ เริ่มเตะกันเวลาตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันบ้าง นะอ่ะตารางคะแนนเนี่ยคู่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่านอร์เวย์เนี่ยแข่งไปสองนัดเนี่ยชนะไปสองยังไม่เคยแพ้ใครแล้วก็ยังไม่เคยเสมอใครได้เก้าเสียไปสองนะมีอยู่หกแต้มอยู่ที่อันดับที่สามของตารางส่วนอิตาลีเนี่ยยังไม่เคยแข่งเลยนะยังไม่เคยแข่งสักนัดยังไม่ได้ชนะสักนัดเลยก็ยังมีศูนย์แต้มอยู่เนาะแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู head to head กันบ้างนะ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยสี่ครั้งเนี่ยทางด้านนอร์เวย์เนี่ยยังไม่เคยชนะเลยนะเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามโดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นทางด้านอิตาลีเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะเดี๋ยวไปดู ผลงานการเล่นห้าสิบนัดหลังสุดกันบ้างนะสิบนัดหลังเนี่ยของทางด้านนอร์เวย์เนี่ย นะ ชนะไปเจ็ดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองโดยที่นัดล่าสุดเนี่ย ทางด้านนอร์เวย์เนี่ยเอาชนะทางด้านอิสราเอลไปได้สี่ประตูต่อสองเลยนะเดี๋ยวไปดูทางด้านอิตาลีกันบ้างผลงานสิบนัดหลังสุดเนี่ย นะผลงานของอิตาลีเนี่ยสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่เสมอไปสามแพ้ไปสามโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยอิตาลีเนี่ยโอ้โหเสมอกับทางด้านเยอรมันไปเนี่ยสามประตูต่อสามนั่นเอง นะเดี๋ยวไปดูสภาพความพร้อมก่อนลงสนามกันบ้าง นะไปดูทางด้าน ไปดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์เนี่ยโอ้โหวันนี้มีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยอยู่สองตัวแล้วก็จะเป็นทางด้านอิตาลีเนี่ยก็มีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยอยู่สองตัวด้วยกันนะของทางด้านนอร์เวย์เนี่ยตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นทางด้านเออร์ลิง เนาะฮาฮาลัน นั่นเองแล้วก็ วันนี้เนี่ยโอ้โห ถ้าเราดูจากสภาพความพร้อมนะของ ของทางด้านนอร์เวย์เนี่ย จะวางทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง เนี่ยซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเลยที่จะมานะก็จะเป็นโอ้โห จอมหน้าถล่มตาข่ายของแมนเชสเตอร์เนี่ยที่ยิงในสนามเนี่ยโอ้โหไปมาแล้วนะก็คือทางด้าน เออร์ลิงฮาลันด์นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้จะวางทัพมาเนี่ย ประกบมากับนอฝั่งของนอร์เวย์ส่วนทางฝั่งของอิตาลีเนี่ยโอ้โหมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บสองตัวเนี่ยซึ่งวันนี้จัดทัพมาในระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งคาดว่าวันนี้โอจะวางตัวหลักๆมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านอเล็กซานโดรบลูจอนโนนั่นเองนะ คู่นี้เนี่ยน่าจะให้ฟันธงเนี่ยฟันธงไม่ยากเลยเพราะว่าเจ้าถิ่นอย่างนอร์เวย์เนี่ยพวกเขาเนี่ยทำผลงานในรายการนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าลงแข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยชนะรวดเลยทั้งสองนัดเกมลุกเนี่ยก็โหดจัดนะเพราะว่าสองนัดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ารวมยิงไปเนี่ยเก้าเม็ดเลยทีเดียวนะ แน่นอนว่าคู่แข่งทีมเล็กเนี่ยจะชนะเนี่ยไม่แปลกนะแต่การคว้าชัยชนะได้เนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความมั่นใจสุดๆในขณะที่ทีมเยือนอย่างอิตาลีเนี่ยเพิ่งลงสนามนัดนี้นัดแรกเนี่ยขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยถอนตัวไปหลายรายนอกจาก จะมีอาการบาดเจ็บคุณภาพทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอเนี่ยยอมรับว่าราคาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าลงทุนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าบอลแบบนี้เนี่ยออกได้หลายหน้าโอกาสที่จะเสียทรัพย์เนี่ยก็มีสูงด้วยแต่ถ้าให้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าขอเลือกทางด้านเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์ดูดีกว่าเพราะว่ามีขุมกำลังที่พร้อมมากกว่าแถมเกมลุกเนี่ยอันตรายโดยเฉพาะฮาลันเนาะที่ยิงในสนามทีมชาติไปแล้วเนี่ยสี่สิบลูกเลยทีเดียวจากการลงเล่นสี่สิบเอ็ดนัด อัตราการถล่มตาข่ายสูงแบบสุดๆเนี่ยมองแล้วว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นทีเด็ดของ ทางด้านนอร์เวย์นอร์เวย์น่าจะบุกเอาชนะทางด้านอิตาลีไปได้อย่างแน่นอนวันนี้ถ้าอยากจะจัดจัดทางด้านนอร์เวย์ได้เลยจัดไป ต่อกันด้วยคู่ที่สองนะวันนี้เนี่ยโอ้โหทางด้านมาซิโดเนียเนี่ยเปิดบ้านมาเจอกับทางด้านเบลเยียมเนาะโดยที่เบลเยียมเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้หนึ่งลูกควบครึ่งเลยนะ เริ่มเตะกันเวลาตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะคู่นี้โอ้เดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันบ้าง นะตารางคะแนนเนี่ยทางด้านมาซิโดเนียเนี่ยแข่งไปสองนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งได้สี่เสียไปหนึ่งมีอยู่สี่แต้มอยู่ที่อันดับที่แปดของตารางส่วนทางด้านเบลเยียมเนี่ยโอ้โหเพิ่งมาเนาะเพิ่งมาเนี่ยยังไม่ได้แข่งเลยนะยังไม่ได้แข่งสักนัดเลยแล้วก็ยังไม่มีสักแต้มเลย นะเดี๋ยวไปดูทางด้าน Head to Head กันบ้าง Head to Head เนี่ยเจอกันมาสองนัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหเมื่อปีสองพันสิบสามเลยย้อนไปไกลเลยก็จะเป็นทางด้านเบลเยียมเนี่ยเอาชนะทางด้านมาซิโดเนียเหนือเนี่ย ได้ถึงสองนัดเลยโดยที่นัดล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสาม เนี่ย เบลเยียมเปิดบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเอง นะเดี๋ยวไปดูฟอร์มการเล่นสิบนัดหลังสุดกันบ้าง นะดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกันเจ้าบ้านอย่างมาซิโดเนียเหนือเนี่ย แข่งไปสิบนัดเนี่ยชนะไปหกเสมอไปสองแพ้ไปสองโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านมาซิโดเนียเนี่ยเหนือเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับทางด้านเวลไปเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองส่วนทางด้าน ส่วนทางด้านเบลเยียมเนี่ยผลงานการเล่นสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหกเลยโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเบลเยียมเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านยูเครนไปได้เนี่ยสามประตูต่อศูนย์นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู สภาพความพร้อมก่อนลงสนามกันบ้างนะวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าทางด้านมาซิโดเนียเหนือเนี่ยวันนี้น่าจะจัดทัพมาในระบบเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้ลงระบบมาส่วนตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานตัวรายงานมาเหมือนกับทางด้านเบลเยียมเหมือนกันเนาะซึ่งถ้าวันนี้จะให้วิเคราะห์หรือให้ฟันธงเนี่ยน่าจะถึงเวลาที่เบลเยียมเนี่ยน่าจะออกล่าแต้มกับคนอื่นบ้างเพราะว่าเพิ่งลงเตะไปนัดแรกเมื่อคัดบอลโลกเนี่ยขุมกำลังเนี่ยในยุคนี้เนี่ยถือว่า เป็นตัวท็อประดับพการเลยซึ่งฟอร์มล่าสุดเนี่ยโอ้โหเอาชนะทางด้านยูเครนไปได้เนี่ยสามประตูต่อศูนย์แบบสนุกเนาะและเหนือกว่านั้นเนี่ยโอ้โหทุกรายละเอียดเจ้าบ้านอย่าง มาซิโดเนียเหนือเนี่ยโอ้โหสะดุดเจ้ากับทางด้านเวลไปเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยชนิดที่สถิติเนี่ยต่างกันเนาะเข้าคู่เข้าทางคู่แข่งหมดเลยทรงนี้เนี่ยหากจะต้องเผชิญหน้ากับทางด้านมาซิโดเนียเหนือเนี่ยเบลเยียมเนี่ยน่าจะจัดการอยู่แล้วก็บวกกับวันนี้เรทราคาเนี่ยเบลเยียมเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้หนึ่งลูกควบครึ่งเนี่ยมองแล้วอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากนักถ้าเทียบกับฟอร์มเบลเยียมใน ล่าสุดที่เอาชนะทางด้านยูเครนมาได้สามประตูต่อศูนย์เนี่ยถ้าวันนี้จะวัดความมั่นใจที่อยากจะให้ไปเนี่ยวันนี้เจเบิ้มเนี่ยขอให้ไปทางด้านเบลเยียมละกันน่าจะบุกเอาชนะทางด้านมาซิโดเนีย มาซิโดเนียได้จัดไปได้เลยวันนี้นะ อ่ะสวัสดีนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาต่อกันที่คู่ที่สามนะวันนี้เนี่ยทางด้านเอสโตเนียเนี่ยเปิดบ้านมาเจอกับทางด้านอิสราเอลเนาะโดยที่อิสราเอลเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้หนึ่งลูกเริ่มเตะกันเวลาตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดู ตารางคะแนนกันบ้างเนาะไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะทางด้านเอสโตเนียเนี่ยแข่งไปสองนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งได้สี่เสียไปสี่นะมีอยู่สามแต้มอยู่ที่อันดับที่สิบสามของตารางส่วนทางด้านอิสราเอลเนี่ยแข่งไปสองนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งได้สี่เสียไปห้านะมีอยู่สามแต้มอยู่ที่อันดับที่สิบสองของตาราง Head to Head สามนัดหลังสุดที่เคยเจอกันเนี่ยทางด้านอิสราเอลเนี่ย เอาชนะทางด้านเอสโตเนียได้ถึงสามนัดเลยทีเดียวไม่ว่าปี สองพันหก สองพันเจ็ด แล้วก็ สองพัน ยี่สิบห้า โดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอิสราเอลเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเอสโตเนียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเอง นะไปดูฟอร์มการเล่น สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้าง ดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกันเจ้าบ้านอย่างเอสโตเนียเนี่ยแข่งไป สิบ นัดเนี่ยชนะไป สาม เสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป ห้า โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยทางด้านเอสโตเนียเนี่ยโอ้โหเอาชนะทางด้านมอลโดวาไปได้เนี่ยสามประตูต่อสองนั่นเอง นะส่วนทางด้านอิสราเอลเนี่ยผลงานการเล่นห้า สิบ นัดหลังสุดเนี่ย นะเอาชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอไป สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไป ห้า ครั้ง โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โห ทางด้าน อิสราเอลเนี่ย ไปแพ้ให้กับทางด้านนอร์เวย์ไปเนาะสองประตูต่อสี่นั่นเอง นะไปดู สภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้กันบ้าง นะวันนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนเลยสภาพความพร้อมก่อนลงสนามเนี่ยเจ้าถิ่นอย่างเอสโตเนียเนี่ยวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะวางแนวรุกมาอย่างโยอัน ยาคอฟเลฟ มาหนึ่ง เนาะแล้วก็จะเป็นทางด้านอิสราเอลเนี่ยวันนี้จะจัดทัพมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ซึ่งจะวางแดนกลางมาอย่างดอเปเลสนั่นเองนะเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยถือว่าเลทแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านอิสราเอลอิสราเอลเนี่ยเอาชนะไปได้ก่อน สอง ประตูต่อหนึ่งขณะที่เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของเอสโตเนียเนี่ยบอกเลยจะเป็นอีกคู่ที่สู้กันอย่างสูสีแน่นอนเลทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ทางด้านอิสราเอลเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อมาหนึ่งลูกเนี่ยคู่นี้เนี่ยเรามองว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยเล่นทางด้านอิสราเอลเนี่ยน่าจะดูดีกว่าเพราะว่ามองว่าบอลระดับอิสราเอลเนี่ยนั้นเนี่ยยังเหนือกว่าทางด้านเอสโตเนียเยอะเลยแม้ว่าเกมนี้จะมาเยือนก็จริงนะแต่รู้ว่าอิสราเอลเนี่ยบ้านเกิดของพวกเขาเนี่ยมีสงครามจึงทำให้ไปเล่นในบ้านเนี่ยไม่ได้นานหลายปีเนาะดังนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่าจะเล่นในเยือนเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างเนาะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมากับแข้งที่หนักแน่นเลยแล้วก็เกมแรกเนี่ยพวกเขาคว้าชัยชนะมาด้วยมาด้วยเนี่ยมองว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะย้ำแพ้เดิมอีกรอบแน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเล่นจริงๆต่อทางด้านอิสราเอลเนี่ยดูดีแน่นอนชัวร์ป๊าบเลยวันนี้จัดทางด้านอิสราเอลไปได้เลยกินกันหวานๆแน่นอนจัดไป